และนี่ก็คืออาชญากรภัยที่เกิดในที่สาธารณะรระวังทรัพย์สินของท่านระวังถอดหูฟังอย่าอยู่กับตุนเองในที่เปลี่ยวโทรศัพท์ราคาแพงก็เป็นอีกกรณีที่มิจฉาชีพต้องการหยุดไม่ต้องแกะขับรถออกไปก่อนเลยน้ำกระดาษมาติดบับงสายตาด้านหลังหวังจโจรกรรมรถระวังกระเป๋าถือของเรารู้ทันความคิดมิจฉาชีพ ทรัพย์สินอันมีคุณค่าโดยเฉพาะในรถของท่านอย่าวางล่อตาให้ใครได้เห็นโชคจังดีที่ท่านยังอยู่ในรถกิจกรรมทางการเงินอกอด ATM ต้องมีสติระวังตนเองหัดวางแผนก่อนถึงภัยแม้แต่ในที่สาธารณะหากเรารู้จักมีสติฉลาดคิดรู้ทันภัยในการนำรงชีวิตอาชญากรรมเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ยากรู้ทันภัยป้องกันได้ด้วยตัวคุณ